สวัสดีค่ะชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้หนูฝนก็ ทำกิจกรรมมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นอาหารมื้อสุดท้ายค่ะ ก็ยังกินข้าวทานอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็น้องๆนะคะ วันนี้เราใส่เสื้อเหมือนกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย <coughs> เสียงไม่ค่อยมีแล้วนะคะเนี่ยพักโหมไปหน่อยเมื่อคืนร้องดังอ่ะนอนคนเดียวไม่ใช่ <laughs> ไม่ไม่ทำอะไรร้องเผื่อค้างห้องเผื่อค้างห้องก็ทำอะไรเราไม่ร้อง <coughs> เป็นไงคะน้องๆถาดหลุม สัมเคยสัมผัสไหมคะเนี่ย
ไม่เคยค่ะที่แรก
โอเค
ครั้งแรก
เคยแล้วเหรออ๋อเคยแล้ว
ประสบการณ์ครั้งแรก
เคยแล้วก็คงยังยังนานอยู่ใช่ไหมตั้งแต่นานสมัยเด็กๆแล้ว อันนี้เราก็เหมือนว่าเรามาย้อนวัยเด็กด้วยนะคะแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ห้องสมุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็สวยงามมากเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าห้องสมุดสวยงามขนาดไหนโอเคปะ
ขนาดไหน
นี่ วันนี้ฉันเป๊ะเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่หน้าก็เป๊ะเหมือนเดิมโอเคปะไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บ
เราได้หน้า